เสียงรถผู้ใดมาเนาะ เสียงรถพ่อใหญ่แท้ จอบเมียแล้วบ่เนาะ ก็สิงงสงสัยว่าปกติแล้ว แล้วสิมาส่งตี ประมาณชั่วโมงหนึ่งตีสิโทรหาลาวมาฮับเนาะ อันนี้ตีคืออยู่ดนแท้แล้วก็สิว่า ถ้ามีหมู่แฮ่งสิอยู่ดนกว่านี้จ้ะ อันนี้บ่มีหมู่ ฟ้าวเก็บฟ้าวไป เห็ดก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นตับๆ อยู่ดอกจ้ะ มันก็เสียหลาย ก็บ่เอาเนาะ ดอกเหลืองๆ ไอ้ห้วยจั่งซี้ ดีจ้ะ ตากแล้วหอม หนึ่งเห็ด เป็นเห็ดข้ามปีแล้ว มันก็สิมีกลิ่นเด้อจ้ะ กลิ่นอับๆ จักหน่อย เห็ดมันข้ามปีเนาะ ถ้าเฮาตากข้ามปีจั่งซี้ ใส่ขวดโหลไว้หรือว่าจั่งใดไว้ มันก็มีกลิ่นจ้ะ ทางที่ดีก็ได้ไปก็เฮ็ดกินโลด ตีก็เฮ็ดถุงละขีดเด้อจ้ะ ถุงละขีด เห็ดแห้งนะ ก็เท่ากับเห็ดสดโลหนึ่ง ที่จริงเห็ดสดโลหนึ่งมันจะได้แค่บ่ถึงขีดดอก มันจะได้แค่ 70 กว่ากรัมนี่ล่ะ แต่ที่ตีชั่งเบิ่งเนาะ แต่ว่าตีก็สิให้ไปโลดจ้ะ ขีดหนึ่ง เผื่อว่ามันอาจจะมีเสียหายบ้างเนาะ มันอาจจะแตกหักบ้าง เพราะตีสูญญากาศไปเด้ ทดแทนกันไป ตีให้ไปเกินอยู่แล้วจ้ะ เกินขีดทุกถุงเนาะ บางคนก็ขีด ได้ขีด 3 ขีด 4 แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าตีบ่ได้ชั่งแบบให้มันเท่ากันเป๊ะๆ เนาะ ตีเอาใส่ไปแล้วก็บ่เอาออกจ้ะ ก็คือแบบใส่ไปโลด บ่ได้หยิบออกนะ คิดว่าขายนำ ให้กินนำนั่นล่ะจ้ะเนาะ ไป เดี๋ยวสิลองเฮ็ดถุงละเคิ่งโลไปอยู่จ้ะ ไอ้เคิ่ง ไอ้ 500 กรัม เผื่อว่ามีคนเพิ่นอยากจะซิมแค่นั้นเนาะ แต่ก็พูดถึงว่าอันนี้มันก็ ถามว่าคุ้มบ่ มันก็บ่คุ้มเท่าใดแล้วค่ะ เผื่อเพิ่นอยากจะซิม หรือว่าเพิ่นยังบ่ได้มั่นใจว่าเห็ดมันจะแซ่บบ่แซ่บเนาะ แต่มันก็สิได้บ่หลายนะคะ เห็ดเคิ่งโลเนาะ เห็ดมันเสีย บ่เอา น้องว่าเขาให้สั่งได้ให้ได้เด้อติ อยากจะซิมติ เอาสั่งให้ได้เด้อจ้ะ สั่งให้ทันหมู่ ใครอยากซิมก็ได้เนาะ ตีก็ต้องเฮ็ดตามให้คนที่เพิ่นสั่งก่อนเนาะ คนสั่งก่อนได้กินทีหลังก็บ่แม่นจ้ะ ให้คนที่เพิ่นสั่งก่อน โอ้ย หัวสักหัวทิ่มหมดพี่น้องเอ้ย พี่ย่า บุ้ย เห็ดหลายแท้ ตอนนี้ตีบ่ได้เปิดสั่งเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดจะสั่งก็รอให้ตีกลับเมืองไทยก่อนเนาะ เผื่อว่าตีเอากลับได้ เผื่อบ่เจอเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นกลางทาง เออ พี่น้อง ดอกเห็ดจ้ะ เผื่อเพิ่นบ่ตรวจบ่หยัง เฮาก็สิได้กินนะคะ ถ้าเพิ่นตรวจก็ถิ่มกลางทางเลยจ้ะ ว่าตีคงจะบ่เสียเงินเอากลับนะคะ เพิ่นแบบว่าบ่ให้เข้า บ่ให้นำเข้าจั่งซี้ ตีก็จะยอมเสียเห็ดเลยค่ะ ตีจะบ่เสียเงินค่าเข้า เอานำเข้าเด้ เพราะว่าตีก็บ่ได้มีเงินปานนั้นเนาะ นี่คือเฮาลองไปค่ะ เพราะตียังบ่ได้เคยเนาะ ลองเสี่ยงไป จักโมงแล้วพี่น้อง มันบ่ายแล้วบ่ สิดหัวโลด หยุมไปโลด เห็ดตรงนี้งามอยู่เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นกลุ่มดอกกำลังงามๆ เนี่ย เห็ดยังบ่ทันได้วายอยู่ หิมะลงแล้ว จะได้เก็บเห็ดพี่น้องเบิ่งอีกโดนปานใดบุจ้ะ ตีขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ตีเนาะ ตีก็หากินไปมื้อๆ ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ได้มีเห็ดขาย มันก็มีแต่ตากอย่างเดียว จะเห็นข้างหน้า แต่พี่สาวกับแม่บ่ได้ซอยซัพพอร์ตเรื่องค่าตั๋วก็บ่ได้กลับจ้ะ ใครอยู่เพิ่นก็สงสารลิโตนลูกหลานเนาะ ก็เป็นบุญเป็นคุณติ โอ้ย ใหญ่พอแฮงแล้วติ แทนที่สิได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ให้แม่เบิ่งเซย ด้วยความที่เฮาบ่มีเนาะล่ะค่ะ งานก็เพิ่งได้เฮ็ดเนาะ ผัวก็บ่สบาย เอ้ย พี่น้องเอ้ย โชคชะตาคนเฮา ถึงมาอยู่หม่องเจริญแล้วก็บ่ได้สบาย บ่ได้มั่งบ่ได้มี บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะ บ่ได้อยู่ได้กินก็เอาละค่ะ ตีก็เลยว่า ถ้ากลับบ้านปีนี้ พุ้นละเด้อ อีกจักปีสิได้กลับเนาะ สู้ไปค่ะพี่น้อง ถึงเวลามันจำเป็นต้องกลับ มันก็ได้กลับแล้วจ้ะ ถ้าพ่อใหญ่กลับไปเฮ็ดงานแล้ว มันก็สิเริ่มดีขึ้นมาแน่เนาะ ตอนนี้เรากินเงินคนป่วย โอ้ย ถ้ากินเห็ดหนังไก่จ้ะ กินเงินคนป่วยมันก็บ่ได้เต็ม บ่ได้เงินเดือนเต็มเท่ากับเราเฮ็ดงานจ้ะ พี่น้อง มันได้บ่หลาย ปีแรกมันก็โอเคอยู่ค่ะ ปีที่สองมันก็สิน้อยๆ ลงเนาะ แต่เราก็อยากกลับนำเมีย นำลูกนำเมียนั่นล่ะจ้ะ ก็ต้องยอม โอ้ย สิคือหอบแท้เนาะ เก็บเห็ดก็หอบไปนำ โอ้ย ไปจ้ะ แล้วก็สิดา ไป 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 ไป